ถูกหวยอยู่ที่กรรมไม่ได้อยู่ที่พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนยัน จากเรื่องเล่าของหลวงพ่อจง คนชอบหวยจงฟัง หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวไว้จากคำสอนของหลวงพ่อจง การถูกหวยของแต่ละบุคคล อยู่ที่บุญกรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า จากปากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้เล่าไว้ถึงหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก พระผู้มีอภิญญาชั้นสูง สามารถล่วงรู้วาระจิต และอนาคตได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีเมตตามาก ใครกำลังตกทุกข์ได้ยาก หากท่านเห็นว่าคนคนนั้นจะมีโชค ท่านจะบอกหวยให้ แต่หากว่ามีโชคเพียงน้อยหรือไม่มีเลย ท่านก็จะบอกให้เล่นน้อย หรือไม่ก็บ่ายเบี่ยง ดังเรื่องราวต่อไปนี้ เรื่องการให้หวยและการรู้หวยนี่ มีนักวิพากษ์วิจารณ์กันมากสำหรับอาตมาเองเมื่อก่อนนี้ ก็เป็นนักต่อต้านเหมือนกัน ไม่เชื่อเขา เมื่อสมัยที่เลขท้ายสามตัวออกมาใหม่ๆ ก็ได้ยินข่าวว่าพระวัดนั้นให้หวย พระวัดนี้ให้หวย ก็สงสัย ว่าเขาจะรู้ได้ยังไง เมื่อเลขหวยยังไม่ออก ก็อุตส่าห์วิ่งเรีย ตะเวนไปทั่วทิศทั่วแดน ไปในที่ต่างๆว่าพระอาจารย์องค์ไหน ให้หวยก็ไปขอท่าน ขอให้เขียนเลขมา บางอาจารย์ก็ถูกเพียงสองตัวบ้าง บางอาจารย์ก็ถูกตัวเดียว บางอาจารย์ไม่ถูกเลย บางรายก็ให้มาเป็นสองชุดสามชุด นี่แสดงว่าไม่รู้จริง ก็เลยเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ ในที่สุดก็ไปพิสูจน์ของหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อขุนเนน ท่านให้มายี่สิบงวด รางวัลที่หนึ่ง เขียนหกตัว ตรงหมดทุกงวด แต่ว่ารับปากกับท่านว่าจะไม่เล่นก็ไม่เล่น เอามาดู นี่เรื่องของหลวงพ่อเขียน ยังไม่ถึง ทิ้งไว้ก่อน มาว่ากันถึงของหลวงพ่อจง เรื่องการให้หวยนี่นะบรรดาท่านผู้ฟัง พระที่ได้อตีตังสยาน หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่ากันง่ายๆ ก็คือทิพยจักขุญาณ ก็ได้แล้วนะเขารู้หวย แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่าคนที่จะมาขอนะ จะถูกหรือไม่ถูก จะมีลาภหรือไม่มีลาภ ในเมื่อรู้หวยได้ก็ต้องรู้ใจคนได้ รู้วาสนาบารมีของคนได้ ถ้าคนที่ไม่มีลาภให้ไปตรงๆเสร็จ พระมีความผิด ถ้าเป็นคนที่มีลาภให้ได้ แต่ว่าถ้ารู้ว่าเขาจะเล่นมากเกินไป ก็ต้องให้แบบพลิกแพลงต้องให้คิด แล้วให้หลายๆแบบ ต้องไปซื้อหลายๆแบบ เงินจะได้น้อยลงมา หรือถ้าหากรู้ว่าเขา จะเล่นไม่เกินกำหนดก็ให้ตรงๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านสงสัย ว่าพระทำไมถึงไม่เล่นเอง อย่าลืมนะ ว่าการรู้หวยจะต้องตัดโลภะความโลภในจิตของตนเอง ถ้าตัวเองมีความโลภทะเยอทะยานอยากอยู่ รู้ไม่ได้ แบบเดียวกับคนเห็นทรัพย์ใต้ดินเหมือนกัน ถ้ายังอยากจะขุดทรัพย์ใต้ดินอยู่ ก็ไม่มีทางเห็นได้ แต่ถ้าหากว่ามีปฏิญาณในใจ มีสัจจะในใจ ว่าเราจะไม่รบกวนทรัพย์สินของเขา มันอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นได้ตามอัธยาศัย ที่ต้องการจะเห็นบางที ไม่ต้องการจะเห็นก็เห็นเลย เขาก็ชี้อวดเสียด้วยว่า มีทองเท่านั้นมีเงินเท่านี้ มีเพชรมีพลอยเท่านี้ นี่เป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ เรื่องของการเห็น เขาก็เห็นได้ หลักสูตรในพระพุทธศาสนามี ก็เห็นเคยลงหนังสือพิมพ์บ้าง พูดกันบ้าว่าถ้าพระรู้หวยจริงๆ แล้วก็จะต้องเรี่ยไรทำไม ทำไมไม่ซื้อหวยเล่นเสียเอง จะได้สร้างวัดให้มันสวยๆ นี่ก็ว่ากันประเภทคนไม่มีความรู้ ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาจริง ถ้าจะรู้ก็จะรู้ตามตำราว่า ว่าดะไปอย่างนั้นศีลห้าก็ไม่ครบ สารณาคมก็ไม่ครบ คนประเภทนี้รู้จริง ไม่ได้รู้คนจะรู้จริงได้ต้องเป็นคนมีศีลห้าครบ มีสรณคมครบถ้วน แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ มีนิวรณ์ห้า ระงับได้ตามอัธยาศัย สามารถสร้างทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ แต่ว่าการจะทำได้แบบนี้ได้ จิตโลภะ โทสะ โมหะ มันต้องบาง ถ้ายังหนาอยู่ไม่มีทาง ถ้ากิเลสยังท่วมตัวอยู่เลยหัวไปนิดๆไม่มีทางเพราะกิเลสมันทับลูกตา บังลูกตาเสีย เหมือนกับคนเราเอาตัวจมลงไป ในดิน เลยศีรษะแล้วก็กลบเสียด้วย ก็จะมองเห็นคนเดินบนภาคพื้นดินได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าของเล็กๆแล้ว ยิ่งไม่เห็นใหญ่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด คนเราถ้ามีกิเลสเลยศีรษะ มันทับลงมาหมด เหมือนกับดินที่มาทับคนนะ ทึบไปหมดจะมองเห็นหวยได้อย่างไร ตอนนี้คนที่เห็นหวย ก็ต้องเป็นคนดีมีกิเลสบาง จิตหนะสะอาดไม่มีความโลภ ไม่คิด ว่าจะทำลายทรัพย์สินของเขา นี่ว่ากันถึงคนที่จะรู้จริงนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวควรจะซื้อหรือไม่ซื้อ ควรจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าคิดว่าจะเล่นเจ๊งเพราะความโลภมันเกิด ต่อไปรู้เหมือนกัน รู้ใหม่ คราวนี้รู้ชัดกว่าเก่า แต่กินหมดไม่ตรงตามความ นี่เล่าสู่กันฟัง ทีนี้มาว่ากันถึงคนเล่นหวยสีกุก ตาคนนี้แกชื่ออะไรจำไม่ได้ อาตมาเคยเห็นหน้าแกเคยคุ้นกัน แต่เวลานี้นึกชื่อแกไม่ออก วันหนึ่งแกไปหาหลวงพ่อจง อาตมานั่งอยู่ที่นั่น ไปกราบ ไปกราบบอกขอหวยสักสามตัวบอกตรงๆ เวลานั้นเป็นเดือนเมษา คือเดือนห้า แกบอกว่าเดือนหกก็คือเดือนพฤษภา จะบวชลูกชาย แล้วตั้งใจจะซื้อหวย เลขที่หลวงพ่อจงให้ไปสักสองร้อยบาท บอกราคาเสร็จ บอกว่าจะเอาเงินไปบวชลูกชาย ลูกชายหลวงพ่อจงบอกให้ก็ไม่เล่น แกบอกว่าเล่นขอรับ ท่านก็บอกว่าเอาเถอะนะ ถึงให้ไปก็ไม่ซื้อ หวยของฉันน่ะแกไม่ซื้อแกยังไม่มีลาภ แกก็เลยบอกว่าให้หลวงพ่อน่ะ ให้ก็ให้แล้วกัน ผมก็ต้องซื้อแน่ ท่านก็ยืนยันว่าตาคนนี้ไม่ซื้อ ในที่สุดอาตมาก็ยกมือขึ้นพนม กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อ ให้เขาเถอะขอรับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขา เพราะตั้งใจจะไปทำบุญ ท่านก็มองมองหน้าอาตมาแล้วก็บอกให้ได้แต่ไม่ซื้อ คนอย่างนี้นะยังไม่มีลาภเราก็ถามว่าเลขอะไร ท่านก็เลยบอกเขียนให้ก็ได้ ท่านก็เขียนให้สามตัว แล้วท่านบอกไม่ตรงกลับนะ หวยรางวัลที่หนึ่งคราวนี้ออกตามนี้ ตาคนนั้นได้แล้วก็เอาไปใส่กระเป๋าไป อาตมาก็ขอลอกเขาไว้ อยากจะรู้ว่าหวยออกจริงตามนั้นไหม และเมื่อเวลาผ่านไป หวยออกจริงๆตรงเป๋งไม่ต้องกลับ แล้วไปฟังข่าวว่าตานั่นแกรวยเท่าไหร่ มีเรือยนต์อยู่ลำหนึ่งชาวบ้านเขาซื้อให้ ก็วิ่งไปหน้าวัดศรีกุก พอไปถึงวัด ก็ไปถามพระประหลัดเที่ยง ถามว่ารู้จักโยมคนนั้นไหม ท่านบอกว่ารู้จัก ถามว่าบ้านนั้นน่ะเขารวยหวยเท่าไหร่รู้ไหม โดยมากคนที่ถูกลอตเตอรี่ใต้ดิน ก็มักจะมีข่าวไม่ยาก ประเดี๋ยวเดียวข่าวก็กระจายไปทั่วทุกทิศ เพราะเสมียนผู้จ่ายก็เป็นคนโฆษณา เพราะเขาจะได้ขายได้คล่องๆ พระประหลัดเที่ยงก็บอกว่าถูกที่ไหนล่ะ เนี่ยก็จะยิงตัวตาย ถึงกับต้องห้ามปรามกันเลยละ แล้วก็ถามว่าทำไมล่ะ ก็ปรากฏตามเรื่องท่านบอกว่า แกไปขอหวยหลวงพ่อจงมา ได้เลขมาสามตัว หลวงพ่อจงก็บอกว่าเล่นไม่ต้องกลับ แต่ว่าที่ไหนได้ หวยออกเข้าจริงๆ เสมียนเข้ามาจด แกไม่ได้ซื้อหวยของหลวงพ่อจง ลืมเลข ไปเล่นหวยอาจารย์อื่นเสียเพลินไปหมด หมดไปหลายร้อยบาท แกเขียนไว้แล้ว เลขของหลวงพ่อจงจะซื้อสองร้อย แต่ลืมหยิบออกมา พอหวยออกปรากฏว่าแกไม่ถูก ไปเห็นเลขของหลวงพ่อจงเขียนทิ้งไว้ในกระเป๋า ไม่ได้ซื้อไปกับเสมียนผู้จดเสียใจ วิ่งเข้าห้องคว้าปืนจะยิงตัวเอง ชาวบ้านก็ต้องห้ามกัน ถึงเอาปืนไปเก็บไว้ เวลานี้ก็ต้องมีคนมาคุม ไม่กล้าห่างแก เกรงว่าแกน่ะจะทำลายชีวิตตัวเอง นี่แหละท่านผู้ฟัง ไอ้เรื่องหวยเรื่องลาภน่ะมันเป็นอย่างนี้นะ กฎของความเป็นจริงน่ะมันมีอยู่ คนที่ไม่มีลาภ มันก็ไม่เล่นหรอกของดีไม่เอาเขาไม่ชอบกัน แต่คนที่มีลาภจริงๆนะ ถึงแม้ไปพบอุจจาระเข้า ก็ยังคิดเป็นหวยได้เลย และวันนี้ค่ะ เราก็จะมาเสริมดวง ก่อนวันหวยออกกันค่ะ อยากถูกหวยต้องฟังหกเคล็ดลับเสริมดวง เรียกโชคลาภเข้าหาตัว ก่อนวันหวยออก หวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาล กิจกรรมเสี่ยงโชคที่อยู่คู่กับมานาน ลุ้นรางวัลลุ้นหวยกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ละคนก็จะมีเลขเด็ดในดวงใจ ที่ได้มาจากแหล่งต่างๆ หรือทำนายจากความฝัน หรือเหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆที่ได้ยินได้ฟังมา แต่เคยสังเกตไหมว่า ทำไมทำไมบางคน มีเลขเด็ดได้ทุกงวด แทบซื้อหวยทุกงวดกันเลย ซื้อมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยถูกรางวัลกับเขาสักครั้ง ผิดกับบางคนที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยซ้ำ แต่กลับตกเป็นข่าวถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปแบบงงๆ วันนี้ เราก็เลยไปรวบรวมเคล็ดลับวันหวยออก สำหรับคนที่อยากถูกหวยรวยเบอร์สักครั้ง มาให้ได้ลองนำไปปฏิบัติกันดู ส่วนจะช่วยคุณให้ได้โชคได้ลาภ ถูกหวยรวยเบอร์มากน้อยแค่ไหน ก็แล้วแต่บุญภาวาสนาจะส่ง คำเตือน ไม่แนะนำให้จดจ่อหรือเครียดกับการเสี่ยงโชค เอาพอได้ลุ้นสนุกสนุก ทำจิตใจให้สบายสบาย จิ้มบ้าง หัวเราะบ้าง มีเวลาก็เข้าวัดทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ให้จิตใจร่มเย็นเป็นสุข เพราะจากคำบอกเล่าจากปากคน ที่ผ่านการถูกหวยรางวัลใหญ่มาแล้วนั้น ก็มักจะพูดกันตามๆกันว่า ถูกหวยรวยเบอร์ มักจะเกิดจากความไม่ตั้งใจ งวดนี้ลองไม่ตั้งใจซื้อกันดูบ้าง ตั้งใจดี ให้จิตใจเราสบายมีความสุข แล้วก็มาลุ้นกันว่า งวดนี้จะมีดวงกับเขาไหม อย่างแรกเลย เก็บกวาดบ้านให้สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ บ้านที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย โล่งโปร่งสบาย จะดึงดูดพลังเรียกโชคลาภเงินทอง เข้ามาสู่บ้าน ซึ่งเริ่มได้ตั้งแต่ประตูหน้าบ้าน ที่ต้องเปิดโล่ง เพื่อให้ลมเย็นสามารถพัดเข้าสู่ตัวบ้านได้สะดวก เพราะคนโบราณเชื่อกันว่า ประตูบ้านคือด่านแรก ที่จะเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ถ้าประตูบ้านมีสิ่งของกีดขวางเกะกะอยู่ ก็จะทำให้โชคลาภเงินทองเข้าบ้านไม่สะดวก ควรเปิดประตูหน้าต่างในช่วงเช้าเพื่อรับพลังงานธรรมชาติ และเคลียร์พลังงานไม่ดี ที่สะสมอยู่ในบ้านออกไป เมื่อมีลมจากภายนอกพัดเข้าสู่ตัวบ้าน อากาศในบ้านก็จะสดชื่นเย็นสบายลง ซึ่งในทางฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า กระแสลมที่พัดเข้าบ้าน จะพาเอาเงินทองโชคลาภเข้ามาพร้อมกันค่ะ และประการที่สอง การล้างจานหลังทานอาหารทุกครั้ง นอกจากสง่าราศีจากตัวคน ที่จะถูกหวยโรยเบอร์แล้ว ที่อยู่อาศัยก็ต้องมีสง่าราศีไม่สกปรกหรือเป็นแหล่งที่อยู่ของมดหนูแมลงสาบ การถือเคล็ดล้างหลังทานอาหารเสร็จ จึงเป็นทั้งการฝึกวินัยความรับผิดชอบให้ตัวเอง และก็ยังเป็นแหล่งส่งเสริมสง่าราศีให้กับบ้านอีกด้วย ห้ามวางทิ้งไว้เป็นภาระคนอื่น หรือปล่อยทิ้งไว้จนขึ้นบูดขึ้นรา เพราะจะกลายเป็นโรงงาน โรงอาหารของสัตว์ไม่พึงประสงค์ ตามมาด้วยเชื้อโรคที่จะตามมา ส่งผลให้บ้านหมดสง่าราศี ประการที่สาม สวมใส่เสื้อผ้าสะอาดดูดี ในวันหวยออกให้ตื่นแต่เช้า คิดแต่เรื่องดีๆ อาบน้ำแต่งตัว เลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดดูดี เพื่อเสริมราศี คนกำลังจะถูกหวย ห้ามใส่เสื้อผ้าขาดขาด ในวันหวยออกเด็ดขาด เพราะจะทำให้ราศี คนดีมองไม่สดใส ขัดโชคขัดลาภ ประการที่สี่ ทางเดินในบ้านนอกบ้านต้องสว่าง แสงสว่างในบ้านตามหลักความเชื่อ จะเป็นตัวกระตุ้นโชคลาภให้เข้ามาในบ้าน แต่ถ้าทางเดินในบ้านมืดไป หรือสลัวจนมองไม่เห็น ก้าวแรกอาจจะทำให้คุณสะดุดโน่นนี่ เดินเตะขอบหรือเดินชนข้าวของระหว่างทาง แน่นอนว่าพอเดินสะดุดแล้ว จิตใจก็ขุ่นมัว อารมณ์เสียไปทั้งวัน โชคลาภหรือสิ่งดีๆที่ควรจะเข้ามา อาจจะหายไปได้เลย ประการที่ห้า การซื้อหวย กับแม่ค้าพ่อค้าหวยที่อารมณ์ดียิ้มแย้ม การซื้อหวยก็เหมือนซื้ออาหารตามสั่ง พยายามเลือกแผงที่พ่อค้าแม่ค้า เชิญชวนให้เราแวะมาเลือก เลขที่ต้องการก่อน ถ้าหากเลขที่ชอบไม่มี พ่อค้าแม่ค้าจะเสนอเลขอื่นๆ หรือเลขที่สะดุดให้เลือกเลย แต่ผลออกมาแล้วไม่ถูก ห้ามไปต่อว่าตำหนิหน้าแผง ให้ถือว่าเราทำบุญให้พ่อค้าแม่ค้าหวย กลางหน้าจะได้ไม่ขัดโชคขัดลาภอีก และประการที่หก เก็บฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่าให้ยับ ได้ลอตเตอรี่ใบที่ถูกใจแล้ว พยายามเก็บรักษาให้ดี อย่าขยำพับจนยู่ยี่ จนเผลอเข้าใจผิดว่าเป็นเศษกระดาษ โยนทิ้งถังขยะไป หรือเก็บในที่ที่หายาก หรือที่ลับตา จนลืมว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถึงเวลาตรวจหวย จะได้หยิบมาเช็คได้สะดวกสะดวก เพราะถ้าถูกหวยแต่หาสลากไม่เจอ หรือสลากรุดก็ชวดได้นะจ๊ะ ถ้าทำตามแล้วถูกหวยรวยเบอร์ จะรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ อย่าลืมแบ่งเงินที่ได้บางส่วน ไปทำบุญทำทาน บริจาคให้กับผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งปัน ให้แก่ผู้ที่ลำบากกว่า และเมื่อจิตใจเรารู้จักเป็นผู้ให้ หลังจากที่เป็นผู้รับมาบ้างแล้ว ผลบุญนั้นจะส่งให้เราได้รับสิ่งดีๆกลับมาค่ะ ถึงจะไม่ได้กลับคืนมาในรูปของเงินทอง แต่อย่างน้อย เราเองก็ได้ความสุขภายในใจ จากการเป็นผู้ให้ที่มีค่า และยิ่งใหญ่กว่าเงินทองแน่นอนค่ะ